ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับช่องเกษตรโซลูชั่นเกษตรติดเทอร์โบอีกเช่นเคย วันนี้เรายังอยู่ที่ภาคเหนือนะครับ จังหวัดสุโขทัยแต่เราอยู่ตรงไหนของสุโขทัยแล้วเป็นแปลงทุเรียน ของใครนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของแปลงกันครับผม สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณพี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมมงคลครับ เจ้าของส้มสกุลทองฮะ
นี่ ตอนนี้มาเป็นสวนทุเรียนซะแล้วนะครับ
<laughs>
ขยายกิจการขึ้นมา
มาทดลองทำทุเรียนเป็นทุเรียนสกุลทองจะตั้งชื่อใหม่ว่า หมอนพระร่วง
หมอนพระร่วง
<laughs> เพราะอยู่ในเขตของพระร่วงไง
อยู่ในเขตของพระร่วงเนาะตรงนี้นะใช่ไหมทีนี้เท้าความนิดนึงของคุณพี่มงคลเนี่ยทำส้มอยู่ที่ไหนก่อนพี่
ทำส้มอยู่อำเภอแม่อายเชียงใหม่
โอ้คนละจังหวัดนะ
ส้มสีสัตว์ไอ้ส้มสายน้ำผึ้ง
ส้มสายน้ำผึ้งที่แม่อาย
ครับ
มีชื่อสวนชื่ออะไรไหมพี่
ก็เป็นโรงแว็กของสกุลทองเลย
สกุลทองนะครับ FC ใครอยากกินส้มลอยๆก็คือส้มของสายน้ำผึ้งสกุลทองอยู่ที่แม่อายเชียงใหม่ นะครับแล้วยังไงถึงมาได้ เป็นเจ้าของสวนทุเรียนด้วยพี่
ก็เป็นความใฝ่ฝันของแฟนคืออยากจะมีทุเรียนบ้าง
อ๋อไม่ใช่ความใฝ่ฝันของเรานะครับ FC
ก็เลยต้องมาดูแลให้แฟนไง
อ๋อ เอ้าแล้วไปยังไงถึงได้มาซื้อตรงศรีสัชนาลัยพี่
<laughs> มาเที่ยวมาดูเพื่อนเขามาเก็บทุเรียนกันเห็นก็เลยแวะ
แสดงว่าแต่เดิมแถวนี้มีสวนทุเรียนอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
เราก็เห็นว่าเขาปลูกกันได้
ใช่
มีอยู่แล้ว มาเที่ยวแล้วก็มาเจอสวนนี้
มาเจอสวนนี้
ยังไงพี่สวนนี้พื้นที่ประมาณเท่าไหร่เราถึงตัดสินใจซื้อเนี่ย
พื้นที่ เขียนมันกำลังพอดีคือไม่มาก ก็ไม่น้อยแล้วก็ไม่ใหญ่มีอยู่10ไร่ทุเรียนโตแล้ว
อ๋อ
และอีก4ไร่ทุเรียนกำลังโตกำลังปลูกใหม่
คิดว่าจะดูแลได้กำลังดี
ดูแลได้ ไม่เกินกำลัง
ไม่เกินกำลัง10 ไร่ตรงนี้ประมาณกี่ต้นนะพี่ผมดูแลปลูกชิดเหมือนกันนะ
รู้สึกจะ200กว่าต้นเกือบ300อ่ะ
เกือบ300ก็ประมาณไร่ละ 20 กว่าต้น
เห็นเจ้าของเขาแจ้งมา ฮะ
20 กว่าต้นนะครับอายุเท่าไหร่ครับพี่
ปีนี้ปีที่5
นี่คือปีที่5แสดงว่าต้องได้ลูกแล้วสิ ปีนี้หรือปีก่อนหรือเขาได้ลูกแล้ว
ก่อนหน้านั้นเขาได้ลูก2ลูกเอง
โอ้10 ไร่เนี่ยเหรอมี2 ลูก
ครับ ฮะ
ก็เลยเสร็จพี่เลยตอนนี้
เสร็จเรา
10 ไร่ตอนนี้มันอาการเป็นยังไงพี่เห็นว่าตอนซื้อตอนแรกนี่ปาดเหงื่อน่าดูมันเป็นไงพี่
ตอนซื้อตอนแรกเนี่ยโอ้ใบเหลือง มันเหมือนอะไรอ่ะ คนเป็นโรคอ่ะ
โอ้โห คนเป็นโรคเหมือนที่เคยส่งภาพมาให้ดู
ฮะ
เป็นเหลืองๆอย่างนั้นเลย
ใบเหลืองๆงั้นเลยฮะ
แล้วยังไงพี่ความรู้เราช่วงนั้นจะทำยังไงดีกับทุเรียนใบเหลือง
ก็ เปิดอะไรอ่ะ YouTube เจอลุงตีเลยตัดสินใจใช้ ของลุงตีดีกว่ากินแคลแม็ก
ก็โทรไปกิ้งก้างคุณนกจัดการให้เรียบร้อย
ครับ
เป็นไงพี่หลังจากที่ วันนั้นที่เราปรับปรุงสภาพแปลงเรามาเนี่ยนานยังกี่เดือน
ก็เดือนนั่นแหละสิงหา
สิงหา อันนี้มกรา
มกรา
ก็ประมาณ
สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา5 เดือน
5 เดือน สภาพเป็นไงพี่5 เดือนมันพ
ก็ พลิกจากวิกฤตเป็นโอกาสขึ้นมา
ลิกโฉมแล้วนะ
พลิกโฉมขึ้นมาละแต่ว่
เพราะผมเดินหาใบเหลืองยังไม่เจอ
าถามว่าพอใจหรือยังยัง
ยังเหรอพี่จะเอาแบบไหนอีก
อยากให้มันสวยกว่านี้ <laughs> ต้นใหญ่กว่านี้กิ่งใหญ่กว่านี้
เหรอ ให้กล้องมาดูหน่อย ให้กล้องมาดูนิดนึงว่า แบบนี้ยังไม่พอใจเหรอพี่
อัน
อันนี้ยังไงมันธรรมชาติหรือทำสารหรือยังไงพี่
นี้ออกธรรมชาติ
เหรอ
คือคุยกับแฟนว่า ปีนี้จะขอบำรุงต้นก่อน เพื่อให้มันดีทีนี้ทำไปทำมามันออกดอกมาอย่างเงี้ย แล้วคนแถวนี้ก็มาขอดูสูตร
เหรอ แหม
ก็เลยให้ดูตลอด
ไอเราก็มือใหม่มาขอสูตรเราอีก
มือใหม่
พี่มงคลเรามาแอบยืนฝั่งนี้ดีกว่าเราจะได้ให้กล้องเขาดูดอกเราด้วยว่าเฮ้ย ดอกมันเนี่ยคือดอกธรรมชาติจริงๆเหรอ
ธรรมชาติฮะ สารก็ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่เลย
ครับ
โหเดี๋ยวให้ FC กล้องมาหน่อยว่า
เมื่อวานเด็ดทิ้ง
นี่เด็ดไปแล้วเหรอ
นี่ไง
เออเด็ดจริงๆ FC เด็ดทิ้งงี้
มีการเด็ดทิ้งนะ
นี่แต่งแล้วเหรอ
คือแต่งทางปลายๆมันมา ให้มันอยู่โคนไว้
อ๋อ เอาครับ เอาให้พี่มงคลบอก FC นิดนึงว่า5 เดือนที่ผ่านมาที่เราเริ่มปรับปรุงเนี่ยนะครับเรามีขั้นตอนอะไรยังไงพี่
อ๋อขั้นตอนนะ
ไอ้ปูนน้ำที่ว่าได้มามันทำกันยังไง
ตอนแรกได้มาก็ ผสมน้ำฉีดเลยอัตราประมาณต้นละลิตร
ต้นละลิตรนะ
คร่าวๆประมาณนั้น
คร่าวๆ
พอหลังจากนั้นสัก10 กว่าวันก็เอา กินแคมแม็กมาหว่าน
กินแคลแม็ก
ครับ
กินแคลแม็กเราใช้ไปกี่ครั้งแล้ว
ใช้ไป2 ครั้งครั้งนี้ครั้งที่
ครั้งที่3ก็คือช่วง
3 ครั้งที่3 ยังมีสภาพติดดินติดใบไม้อยู่นี่
ครั้งที่3คือดอกแบบนี้เลย
ใช่
ที่เห็นลุงตีทำในคลิป
ใช่ครับ
ดอกแบบนี้ลุงตีก็นำแล้ว
กระหน่ำแล้วผมก็เลยกระหน่ำมั่ง
พี่ก็นำด้วย <laughs> ก็คือเอากินแคลแม็กนี่คือครั้งที่ 3อีกครั้งหนึ่งก็น่าจะช่วงขึ้นลูกเนาะ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวเราว่ากันไปตอนนั้น
ต้องแอบดูของลุงตีตลอด
แล้ว ลุงตีต้องทำคลิปเรื่อยๆนะมีคนแอบดูอยู่ หลังจากนั้นเห็นว่าได้ปุ๋ยมาด้วย
ได้ปุ๋ยอะไรอะปุ๋ยอะมิโน
อะมิโน ของคุณนก
12-3-3 หรือเปล่าของคุณนก
เป็นไงพี่ปุ๋ยเข้ามาแล้วมันเป็นยังไง
ก็โอเคนะ รู้สึกว่าเขาจะผสมอะไรฮิวมิกมาด้วยเหรอ
ฮิวมิกมาด้วย
สีดำๆอ่ะ
ครับ เห็นว่าใบเรามันใหญ่และเขียวขึ้นเนี่ย
ใบใหญ่และเขียวขึ้นกว่าเดิมเยอะ
มันชัดเจนเลยไหม อ่ะเราเห็นดอกกันนะ FC เดี๋ยวมาดูใบนิดนึง นะครับ มันเขียวต้นเดียวหรือเปล่าพี่หรือต้นอื่นก็เขียวไหม
ก็ดูเอาแล้วกัน
อ่ะมาดูต้นนี้ด้วยนะครับ โอ้โห เอาดูดอกครับ ไม่ทำสาร
สารไม่ทำยังไม่รู้จักเลยไปซื้อที่ไหนอ่ะ
โอ้โหผมว่าพี่ปรับ เขาเรียกว่าปรับปรุงดินปุ๊บมันปลดปล่อยธาตุอาหารมา
อ๋อ
กระแทกขึ้นมาโอ้โหออกดอกมหาศาล ลองคอหลุดนะครับคนถ่ายนะครับแหงนจนแบบ อันนี้แค่ปีแรกยังออกขนาดนี้พี่
ครับ
แล้วถ้าเราปรับปรุงบดินหรือมีสูตรในการดูแลต้นไปเรื่อยๆผมว่า ปีต่อไป อลังการแน่นอน อ้าวกล้องเราก็ติดใจอยู่กับดอกนะครับไม่ไปไหนเลยนะครับตอนนี้
ช่วงนี้เขาเรียกอะไรกำไรเล็ก
หัวกำไล เดี๋ยวมันจะเป็น ดอกหอมมันจะแตก นี่กล้องดูใบเขียวเข้มหน่อย ไม่ใช่ว่ามีต้นเดียวนะมันก็จะเป็นเขียวเข้มไหม นี่ครับ
เขียวเข้มพร้อมดอก
พร้อมดอกพร้อมใบอ่อน
<laughs> ยอดอ่อนก็กำลังแตก
<laughs> ยอดอ่อนไม่ต้องตกใจ นะครับลุงตีบอกอย่าไปยุ่งกับใบอ่อน เราก็ฉีดดอกของเราไป เขาเรียกว่าอย่าไปส่งเสริมเนาะ
อ๋อ
นะครับ
เวลาพ่นก็ให้พ่นเฉพาะดอก
พ่นเฉพาะดอกไป จะกันแมลงหรืออะไรก็เราดูช่วงจังหวะนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพี้ย
ครับ
นะช่วงนี้เดี๋ยวเราก็ดูสังเกตแล้วก็พ่นไปอย่าไปส่งเสริมอย่างอื่น นะครับ ก็ถือว่า ตอนนี้อยู่ในสภาพที่พอใจอยู่เนาะพี่เนาะ
ครับ
ในการปรับปรุงมารอบแรก ให้ FC ดูใบหน่อยครับ ใบใหม่ที่ออกมา โหแสงเห็นชัดไหมครับ อันนี้ก็คือใบใหม่อันนี้ดูใบเก่าๆเขาจะเล็กๆเห็นไหมครับ ชุดใบเก่า เล็กและเหลืองเหรอพี่ช่วงนั้น
เล็กและเหลือง
ตอนนี้ถือว่าโอเค นะครับ โอ้โหอันนี้ก็มีดอกนี่ มีดอก <laughs> แปลงเราเนี่ยที่มันติดดอกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์พี่
ถ้าคร่าวๆสัก 70-80% ของทั้งแปลง ต้นเล็กต้นน้อยก็ติด
ติดหมดเลย แสดงว่าพลังทางดินนี่มหาศาลแล้ว
น่าจะ
ปลดปล่อยธาตุอาหารออกมา ใครบอกทำดอกยากให้มาดูแปลงพี่มงคล นี่ยังไม่ทำอะไรเลย
อันนี้ ในเขตนี้ยังไม่มีใครออก
เหรอ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ